DIT โชว์ผลงานจัดมหกรรมธงฟ้าเชื่อมโยงธุรกิจทั่วไทย ธงฟ้าคอนเน็กแฟร์ 2026 ณ จังหวัดอุบลราชธานี 9-11 กุมภาพันธ์ 2569 นอกจากขนสินค้าราคาประหยัดมาจำหน่ายแล้ว ยังขยายบทบาทช่วยร้านค้าธงฟ้าในพื้นที่และใกล้เคียง ได้ซื้อสินค้ากับผู้ผลิตโดยตรงในงาน เพื่อนำกลับไปจำหน่ายที่ร้าน พร้อมนำคณะนักธุรกิจจากสปป.ลาว มา Business Matching ผลวันแรกทำสัญญา 14 คู่ มูลค่ารวม 1,067,372,000 บาท ส่วนใหญ่เป็นสินค้าเกษตร ปัจจัยทางการเกษตรและสินค้าอุปโภคบริโภคไทย โดยผู้ค้าลาวพร้อมซื้อสินค้าไทยเพิ่มต่อเนื่อง ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 นายจิรวุฒิ สุวรรณอาจ รองอธิบดีกรมการค้าภายใน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน มหกรรมธงฟ้าเชื่อมโยงธุรกิจทั่วไทย ธงฟ้าคอนเน็กแฟร์ 2026 ณ บริเวณลานสุนิตทาวเวอร์ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดใกล้เคียง ผู้แทนหัวหน้าแผนกอุตสาหกรรม และการค้าจากแขวงจำปาสัก แขวงสาละวัน แขวงอัตตปือ และแขวงเซกอง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว รวมถึงผู้แทนหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมงาน นายจิรวุฒิเปิดเผยว่ากรมการค้าภายใน DIT กระทรวงพาณิชย์ ได้ยกระดับบทบาทงานธงฟ้า จากการจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดสู่การเป็นเวทีเชื่อมโยงธุรกิจ และสร้างพันธมิตรทางการค้า เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะร้านค้าธงฟ้าที่อยู่ในความส่งเสริมของกรมการค้าภายใน ได้ขยายตลาดและเพิ่มศักยภาพทางการแข่งขันในระดับภูมิภาค โดยไฮไลท์ในการจัดธงฟ้าในครั้งนี้ DIT ได้จัดกิจกรรมเจรจาจับคู่ธุรกิจ Business Matching ระหว่างผู้ประกอบการไทยกับผู้ประกอบการจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อผลักดันสินค้าเกษตร และสินค้าอุปโภคบริโภคของไทย เข้าสู่ตลาดลาวและตลาดใกล้เคียง ซึ่งในวันแรกของการจัดงาน มีการเจรจาจับคู่ธุรกิจรวม 14 คู่ สามารถทำสัญญาซื้อขาย ได้คิดเป็นมูลค่ารวม 1,067,372,000 บาท โดยมีสินค้าเกษตร อาทิหอมแดง มะขามเปียก มันเทศ ถั่วลิสง พริกสด กาแฟ รวมถึงกากน้ำปลา ปลาร้าบด ที่ได้รับความสนใจจากผู้ซื้อชาวลาวอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีสินค้าอุปโภคบริโภค อาทิเช่น แชมพูสมุนไพร ยานวด ยาดม และอื่นๆ ซึ่งผู้ซื้อทางสปป.ลาว ขอทำสัญญาซื้อขายกับผู้ผลิตไทยเป็นรายปีต่อเนื่องด้วย ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของสินค้าไทย และความสำเร็จของการยกระดับงานธงฟ้าในมิติเศรษฐกิจ นายจิรวุฒิได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการจัดงานในครั้งนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือผู้ประกอบการในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบ โดยเปิดพื้นที่ให้พ่อค้าแม่ค้าใน 7 จังหวัดชายแดนนำสินค้ามาจำหน่าย และเชื่อมโยงตลาดใหม่ผ่านกิจกรรมภายในงาน ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานี และพื้นที่ใกล้เคียงให้กลับมาคึกคัก ขณะเดียวกัน DIT ยังคงดำเนินภารกิจด้านการลดค่าครองชีพประชาชน โดยนำสินค้าจากผู้ผลิตและผู้ประกอบการทั่วประเทศกว่า 2,000 รายการ มาจำหน่ายในราคาพิเศษ ลดสูงสุดกว่า 60% ภายในงานกว่า 200 บูธ อาทิ น้ำมันปาล์มขวดละ 35 บาท น้ำตาลทรายขาวกิโลกรัมละ 20 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 แผงละ 80 บาท และข้าวสารหอมมะลิถุงละ 5 กิโลกรัม ราคา 95 บาท ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมถ่ายทอดสดจำหน่ายสินค้าออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์ม TikTok เพื่อให้ประชาชนทั่วประเทศสามารถเลือกซื้อสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดจากงานดังกล่าวได้อีกช่องทางหนึ่ง ช่วยขยายการเข้าถึงสินค้าและเพิ่มโอกาสทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการมากยิ่งขึ้น
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับได้นำผู้ประกอบการ ร้านธงฟ้านะครับจากทั่วประเทศ มาร่วมงานนะครับธงฟ้า Connect Fair ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ก็คือเราต้องการที่จะให้ร้านค้าธงฟ้าได้มีโอกาสเชื่อมโยงทางธุรกิจนะครับกับ จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ ผู้ประกอบการจากสปป.ลาวนะครับคืองานธงฟ้าเนี่ยทุกคนจะเข้าใจว่าจะมีแต่การขายสินค้าราคาประหยัดเพื่อช่วยลดค่าครองชีพนะครับแต่จริงๆแล้วเรามีลักษณะงานธงฟ้าที่เป็นเรื่องของการเชื่อมโยงทางธุรกิจด้วยนะครับวันนี้เราก็เอาร้านค้าธงฟ้าที่อยู่ในเครือข่ายของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ มาที่จังหวัดอุบลราชธานีก็ต้องขอขอบคุณทางจังหวัดอุบลราชธานีที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่และก็ประสานงานต่างๆนะครับ อย่างไรก็ตามงานธงฟ้าเราก็ยังรักษาเอกลักษณ์ของงานธงฟ้าอยู่นอกจากเราเอาผู้ประกอบการร้านธงฟ้ามาร่วมงานแล้วเรายังมีสินค้าไฮไลท์มาจำหน่ายในราคา ประหยัดนะครับให้กับผู้ประกอบพี่น้องประชาชนที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะครับมีทั้งน้ำตาลทรายมีทั้งข้าวสารนะครับมีน้ำมันพืชในราคาประหยัดนะครับนอกจากนี้ท่านสามารถที่จะเดินเลือกชมเลือกชิมเลือกช็อปนะครับสินค้าจากทั่วประเทศไทยนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจชายแดนนะครับคือในครั้งนี้เนี่ย เป็นที่ทราบกันดีว่าเรากำลังมีปัญหาในเรื่องของสถานการณ์ชายแดน แล้วก็ เศรษฐกิจเนี่ยไม่ค่อยคล่องตัวนักนะครับ เราก็เอาผู้ประกอบการจากจังหวัดชายแดนที่มีปัญหานะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมาออกร้านในครั้งนี้ด้วย และนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ได้นะครับ เชิญผู้ประกอบการจากสปป.ลาวนะครับ เข้ามาเจรจาธุรกิจกับผู้ประกอบการร้านธงฟ้าของเรา ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ มียอดเจรจาการค้ามากกว่า 1,000 ล้านบาทนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จมาก เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ การจัดงานในครั้งนี้นะครับ แล้วก็การ เชื่อมโยงในเรื่องของการค้าชายแดนกับทางสปป.ลาว จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานี และก็จังหวัดใกล้เคียงที่ประสบปัญหาในเรื่องของสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนครับ